สำหรับงานตะวันร้อนที่ดอนสักนะคะงานนี้ค่ะก็จัดขึ้นภายใต้โครงการคนดอนสักไม่ทิ้งกันค่ะในวันศุกร์ที่ 12 กันยายน 2568 นี้แหละค่ะโดยกิจกรรมเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาโดยงานนี้ได้รับเกียรติจากนายธีรุตสุภาวิบูลย์พ้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาเป็นประธานเปิดกิจกรรมนี้ค่ะซึ่งผู้ที่เข้าร่วมงานก็สามารถมารวมกิจกรรมกันได้เขามีกิจกรรมเยอะค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการทำเวิร์กช็อปผ้าบาติกโดยใช้สีจากธรรมชาตินะคะจากกลุ่มอาจารย์พิเชษและก็กลุ่มบ้านไร่ชัยนามฟาร์มนอกรวมไปถึงการรับชมการสาธิตการผลิตสบู่ก้อนจากผลิตภัณฑ์ในพื้นที่และการมารวมกันจับจ่ายชายซ้อยและมาซื้อสินค้าโอท็อปของดีของอำเภอดอนสักรวมไปถึงมีนิทรรศการนะคะภาพถ่ายมุมต่างๆมีจุด unseen ในพื้นที่อำเภอดอนสักที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นไม่เคยไปสัมผัสนะตลอดไปจนถึงการออกบูธจำหน่ายอาหารอร่อยค่ะพร้อมกับมีการรับชมดนตรีแล้วก็มีรถเครื่องเสียงระดับแชมป์นานาชาติในปี
อืม
2022 ที่ประเทศสิงคโปร์และก็ 2023 ที่ประเทศมาเลเซียให้ทุกท่านได้มารวมสนุกกันไปนะคะกับการช็อปฟินกินเต้นรำวงย้อนยุครำวงเวียนครอกหักคอไอเทงนะคะวงลูกแกะคอมโบนั่นเอง
อืม นะครับย้ำอีกทีนะครับจัดขึ้นบริเวณถนนวังหินนะครับแหลมทวดอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันศุกร์ที่ 22 กันยายนนี้ไปร่วมกิจกรรมงานตะวันร้อนนะครับ
ตะวันร้อนที่ดอนสัก
ตะวันร้อนที่ดอนสักกันได้นะครับนะ